สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู่ผู้สุคนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ มื้อนี้พามาเบิงดอกทานตะวันเนาะค่ะเนาะบานแล้วจ้ะ ทางพี่ก็กำลังไถสวนค่ะพี่น้อง ลิลลี่ มาโม ไอ หมากะ จักดมอีหยังกะ อันนี้หมูได้กุริ ได้ นี่ค่ะ บรรยากาศกะกำลังไถไฮ่ไถนาจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงรถค่ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกค่ะ อันนี้เป็นอัน องุ่นค่ะพี่น้องพามาเบิ่งองุ่นองุ่นหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะหมู ย่างเล่นกับน้องหมาแป๊บหนึ่งจ้ะ คันสั้นเดียวสิบ่มี ดอกทานตะวันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะก็สิเห็นแสงแดดเนี่ยประมาณ5:30ค่ะ 5:30คว้าคว้า ฝนตกมือก้อนน้อยหนึ่งค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกมาถ่ายบัดมามื้อนี้มันสีเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะ เห็นตั้งแต่ต้นน้อยๆเนาะผู้ใดยันมาเบิ่งกับ Ammy ก็เลย เหลือแต่ บัดนี้ก็เหลือแต่เก็บเกี่ยวจ้ะพี่น้อง บรรยากาศรถถอกรถไถค่ะ ก็หาไถศอกไถสวนเตรียมไว้เอาไว้ปลูกข้าวปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละค่ะทางนั้น เสียง อันนี้ก็เป็นรถเก็บเข่าเนาะค่ะเนาะ เก็บเข่าเก็บฟางค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกจักหน่อยค่ะทางหลัง อากาศก็เย็นๆแน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า อยู่ในโฮมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกพรุนค่ะพี่น้อง ลูกพรุน พรุนปลาจ้ะ มาถ้าในซุกขันซุกนี่สิเป็นสีม่วงเนาะจ้ะเนาะ คุณข้างบนนั้นซุกแล้วจ้ะลูกนั้นแต่ว่าเอาบ่ถึงค่ะ น้องหมาสับสนค่ะ ลิลลี่ไอ้ยะเนาะ โอลิฟค่ะพี่น้อง โอลิฟกำลังเป็นหมากค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะพาส้มไห้ส้มหน้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ เกี่ยวเขาแล้วก็ไถสวนไถสวนไว้ปลูก ปีหน้าเพิ่นสิปลูกอีหยังกับบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งน้องมาค่ะ <laughs> มากะ อยู่นี่ตลอดเลย เพราะว่ายามมื้อค่ำนี่มันห่มค่ะ เพิ่นก็เอามาเลี้ยงไว้หม่องนี้ เสียงจักจั่นป่าค่ะพี่น้องจักจั่นป่า อันนี้กระป๋อมดินนี่กระป๋อมดิน <laughs> ปะลิลลี่ย่าง นั่นละค่ะ ปีนี้ดอกบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง คันดอกใหญ่นี่โอ้ยสิคักหลายอยู่จ้ะ ไป สิพาเนี่ย พาย่างเร็วๆ ทางนี้ดอกน้อยหน่อย เพราะว่ามันอันนั้นค่ะ มันฮ่มไม้เนาะค่ะเนาะ ฮ่มไม้ใหญ่ก็เลยบ่งามค่ะพี่น้อง ลิลลี่ เห็นไหมนั่น นี่ค่ะ เห็นไหม หมาเพิ่นตกใจเพิ่นเห็นน้องหมา <laughs> เห็นไหม ไป ย่าง เสียงจักจั่นค่ะ โอ้ย อยากกินจักจั่นเด้ค่ะ ผู้ใดเคยกินบ่ Ammy เคยกินอยู่ค่ะ ไปติดไปกิน โอ้ย อยู่บ้านใกล้ภูเขาเนาะค่ะเนาะ สมัยใหญ่น้อยไปหาย่าง หาเก็บผักหวาน เว้าฮอดแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ มีความสุขหลายเนาะ <laughs> ผู้ใดเคยใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกก็สิฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคันผู้อยู่ในเมืองเพิ่นก็บ่เคยสัมผัส เพิ่นก็ไปสัมผัสห้างไปอีหยัง ก็ความสุขมันคนละแบบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็คือว่านั่นล่ะ อยู่แบบบ้านนอกก็มีความสุขไป ความสุขของคนเราไม่เท่ากันเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่ใจค่ะ คันบ่พอใจในสิ่งที่ตนมีมันก็บ่มีความสุขอะ นี่แหละค่ะ กกผักนั่นที่ Ammy เก็บไปกินเนาะค่ะเนาะ มันก็กำลังเกิดอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าหยอดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขากลับจังสิเก็บไปกินแน่ เอานี่นี่ สิพาไปเบิ่งอันดอกใหญ่ๆนะ สิเห็นบ่นี่ เดี๋ยวมันสิอันโดนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศกับฟืนคือเก่าค่ะ กองฟืน เขาเจ้าเอาไปดังไฟ มาแต่เส้นนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันฮ่มเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีรถค่ะ เป็นมันถนนส่วนตัวเพิ่น มีบ้านหลังเดียวที่เพิ่นใส่ถนนเส้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งหม่องนี้กับพ่อเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวค่ะ ทางอันนั้นมันลงบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันมีแต่ เขาเอิ้นว่าอหย่างต้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มันหันหน้าหนีค่ะพี่น้อง หน้าหนีตะวัน มานี่ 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 นี่แหละค่ะ ทุ่งทานตะวันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่ได้นั่น มาลิลลี่ มากับน้องหมา โอ้ย เหี่ยวเบิดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ยากหมานะจ๊ะ แต่ว่าอยากถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย อะ งามคักอยู่พี่น้อง เบิ่งน้ำพุ่น ดอกใหญ่ส่ำนาพุ่นนะ เดี๋ยว Ammy สิถ่ายอัน เอามืออันทาบให้เบิ่ง ทอฝ่ามือค่ะ กำลังตึงเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าอีหยัง เมล็ดกำลังใหญ่ กำลังเจริญเติบโตค่ะ เบิ่ง โอ้ย เอาพี่น้อง อ่ะ คือสิพามาเบิ่งคลิปเดียวนั่นละ ดอกทานตะวันเนาะ ปีนี้มันอยู่ใกล้บ้านค่ะ คุณค่ะ เสียงจักกะจอกจักกะจั่น Ammy กะอันมากอยู่บรรยากาศแบบนี้ เบิ่งใบเขาค่ะพี่น้อง อู้ใบใหญ่คักค่ะ เบิ่ง ต้นกับบ่สูงค่ะ ซ้ำอันท่วมข้อ Ammy เลยล่ะ นี่นะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกทานตะวันต้นนี้มันเป็นช่อค่ะพี่น้อง เป็นช่อนี่เนาะ เบิ่งค่ะ พันธุ์อีหยังนี่ อันนี้บ่มีเม็ดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งสิพาเบิ่ง มีแต่ดอกค่ะ สวยไปอีกแบบเนาะเอาไปใส่แจกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันเหี่ยวแล้วค่ะ แต่ว่าไอ้นี่เขาสิปลูกไปเป็นอาหารสัตว์เนาะค่ะ ไปเป็นอาหารไก่อาหารนกอาหารอีหยังของเขาเจ้า แต่ว่า บ่ทันได้อันฮอดเวลาเก็บเกี่ยวเนาะเพิ่นก็สิ ปลูกไว้ถิ่มไว้จนแห้งค่ะพี่น้องแห้งคักๆเพิ่นสิใส่รถเกี่ยวค่ะพี่น้อง แต่วันนี้เพิ่นสิใส่รถเกี่ยว แรงงานคนนี่บ่ได้อันนั้นดอกค่ะ บ่มีค่ะแถวนี้มีแต่รถเนาะค่ะเกี่ยวเขาเกี่ยวอีหยังคือ Ammy เคยบอกให้ฟังนั่นล่ะ อะ อยากถ่ายกับดอกทานตะวันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสิอัน เอาไปลงหน้าปกจักหน่อยเนาะ เพราะว่าดอกทานตะวันปี 2021เนี่ยบ่ทันมีภาพเลย พุ่นละค่ะวิวค่ะ พี่น้องทางพุ่นก็เป็นอันเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งค่ะ เป็นสวนเขาค่ะไอทีเขาไอ ใส่ละนิ้วมือพุ่น ทางนั้นก็คือสวนเขาที่เขาบาเล่ที่เขาเจ้าเกียวเนาะจ้ะเนาะอันเขียวๆก็มีแต่ดอกทานตะวันละค่ะแถวนี้เนาะ จากก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ Ammy ก็ต้องขอตัวไปย่างออกกำลังกายต่อก่อนจ้ะพี่น้องอะ พามาชมสวนทานตะวันเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้มีคลิปให้เพื่อนเบิ่งเพราะว่ามันสิเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะเนาะ จังไดกะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า